ธุ เรื่องของคนในโลกนี้ มันก็ผ่านเหตุการณ์ ไม่ว่าดีหรือไม่ดี พร้อมๆกัน แต่คนไหนที่ มีการปรับปรุงตัว ไม่ดีพอ เวลามีเหตุการณ์ ที่มัน เดือดร้อนรุนแรงโลกแล้ว ส่วนที่ทำไม่ดีนี้ มันทับถมให้ ทั้งฐานะก็ดีสุขภาพก็ดีจิตใจก็ดี ก็แย่ไปด้วย แต่คนที่ศรัทธาธรรมะธรรมโมนี้ ช่วงที่ยัง เหตุการณ์ปกติ ก็ทำมาหากิน โดยสุจริต มีการ รักษาศีล มีการภาวนาบ้าง จึงเห็นว่า นอกจากเรา เรียกมีฐานะพอสมควรแล้ว ก็มีการทำบุญสุนทานบ้าง ช่วยเหลือมูลนิธิบ้าง ทุนวัดวาบ้าง ส่วนเกินเหล่านี้ ก็เป็นเรื่องช่วยให้เจ้าของนั้น มีผู้คุ้นเคย คอยช่วยเหลือ เป็นการค้าหรือการทำอะไรตาม เมื่อ มีน้ำใจต่อผู้อื่นแล้ว มันก็ไม่ขาดคนช่วยเหลือ เวลามีเหตุการณ์ไม่ดีขึ้น พื้นฐานตัวเองทำไม่ดี ปัญหาก็น้อย ยิ่งเรื่องรักษาศีลได้แล้ว ไม่ค่อยมี เรื่องของ การที่จะ มี การถูกเบียดเบียน เมื่อต่างๆแม้โรคภัยก็ลดน้อยถอยลง เรื่องของทานเป็นเรื่องของสมบูรณ์ เรื่องศีลเป็นเรื่องของสุขภาพ ปกติแข็งแรงอายุมั่นยืน เพราะว่า มีศีลมีเมตตา อีกส่วนหนึ่งเมื่อ มีการสนใจเรื่องของความรู้แล้ว นอกจากความรู้ทางโลกธรรมะกินแล้ว จึงมาเข้าวัดฟังธรรมบ้าง ฟังได้ฟังธรรมบ้าง ภาวนาบ้าง ก็จะรู้ว่า เรื่องคนเรานั้น มันมีส่วนหนึ่งคือกายกับใจ เรื่องกายไปแค่มันลมก็ประมาณสัก80-90 ปีร้อยหนึ่งก็น้อยแล้ว แต่ใจนั้นมันไม่ใช่กาย นั้นคนที่ เอาแต่งานแต่เงินแล้ว ลงท้ายขาดที่พึ่ง เมื่อสุขภาพไม่ดีเจ็บไข้ได้ป่วย ป่วยหนักนอนหนักขันไป เพราะอะไรเขาเรียกว่า คนเราเกิดไม่ค่อยตายก็จบเรื่อง แต่เมื่อเข้าใจเรื่องภาวนาแล้ว อ๋อตัวเรานี่มันมีตัวจิตอยู่ตัวหนึ่ง มันไม่ใช่ร่างกายนี้ แต่มันอาศัยกายนี้จาก ร่างกายจากพ่อแม่มาใช้ ใช้นี้จิตมันก็ดีขึ้นเลย ทำทานจิตก็สูงเหนือโลกรักษาศีลเจริญเมตตาจิตสูงเหนือโกรธ รับภาวนาอย่างน้อยลง เมื่อจิตมันสูงขึ้นอย่างนี้แล้ว แต่ละวันเขาเรียกว่าใจมันสูงขึ้นใจมันดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น อย่างนี้แล้ว เขาหวังเลยว่า บุญส่วนที่เราทำนั้นไม่สูญเปล่า ยังตามช่วยเราไปแม้ในโลกโดยเฉพาะ คนธรรมดาแล้ว เมื่อโลกนี้ไม่มีสิ่งที่ทำแล้ว ก็นึกว่าตายแล้วเรื่องอะไร บางคนเลย มีความ ทุกข์ยากในเรื่องของการหากินกันอย่างนี้ การหาทางตายนี้ เขานึกว่าตายแล้ว มันจะพ้นทุกข์ ไอ้ตัวทุกข์นั้นมันไม่อยู่ที่หนังร่างกายเท่าไหร่หรอก อยู่ที่จิตใจ แล้วโลกนี้ยังมีแสงสว่าง ยังมีพระอาทิตย์พระจันทร์ ยังมีแสงไฟ มีคนใจดีอยู่พอสมควร มีคนช่วยเหลือพอสมควร แต่ตัดช่องน้อย ไปโดยการทำลายแล้ว โลกมืดทันทีเลย แล้วเมื่อตัวเอง ใจเศร้าหมอง ไปโดยไม่รู้ความจริงของชีวิตแล้ว ตอนจะไปก็ทุกข์ ไปแล้วก็ ไปเจอทุกข์กันนี้ ก็ยิ่งหนักหนาสาหัส เป็นหนังทันทีเนี่ย ยังมี สังคมที่เรียกว่า พอรู้เรื่องช่วยเหลือกัน แต่เมื่อเราต่อกันแล้วตัวใครตัวมันแล้ว ใครบาปก็ลงมาตัวเป็นเดรัจฉานเป็นอะไรแต่รกไป จะหา ผู้ช่วยอย่างมนุษย์โลกนี้ยากแล้ว นั้นใครทำบุญทานไว้ อยู่ก็สบายมีที่แบ่งบุญ เมื่อเราละสังขารไปบุญก็ส่งให้ไปสุคติสู่โลกของโลก ผู้ที่ทำไว้ส่งให้สูงขึ้น ส่วนมาทำไว้ก็ทำให้ตกต่ำลงไป นั้นเมื่อเราเข้าใจแล้ว ถึงว่า แต่ละวันเดือนปีนั้นมีเพื่อ ทำบุญสุนทานเริ่มขึ้น จะทำที่ไหนก็ได้มากน้อยก็ได้แต่ว่า รักษาศีลดีขึ้นภาวนาดีขึ้นมันเสียอะไรเลย ทำทานก็เพียงว่าใส่บาตรเล็กน้อยก็ได้ มันถวายพระอาหารที่วัดก็ได้ ช่วยเหลือญาติพี่น้องก็ได้ โอกาสทำทานมันก็เยอะเหมือนกัน นั่นเราเข้าใจแล้ว ที่เห็นว่า มีอยู่ เท่าไหร่แล้ว เราเติมบุญอยู่เสมอแล้วมองหน้าก็มีหวังเราจะเจริญขึ้น ไปที่ชาติหน้า มองหลังเราตกไปเราได้ทำประโยชน์แก่สังคมนี้ ประโยชน์แก่ญาติมิตร มากพอสมควร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสา